นี่พวกเขานำโดยผู้บ่าวผู้สาวครูใหม่ มาห้องมายืนถือไม้ด้วยความตั้งใจมาเสวนา จากหัวข้อที่ได้เรื่องนโยบายยกระดับการศึกษา เพื่อนอยากเห็นเฮานั้นนำพามาเสวนาให้พวกหมู่ฟัง
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่รายการกบนอกกะลานะคะดิฉันนางสาวดอกอ้อทุ่งทองนะคะตำแหน่งเมียผู้ใหญ่บ้านนะคะ ซึ่งอยากจะเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ ซึ่งท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็ติดธุระนะคะ เนื่องจากน้ำท่วมนะคะ ก็เลยให้ดิฉันมาดำเนินรายการแทนนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ทางรายการของเราเนี่ย มีแขกรับเชิญเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะคะ ทั้งสี่ท่าน ก็ท่านแรกนะคะ ดร.ตีรพลเทียนไขค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ท่านที่สองนะคะ ดร.อุไรพลทางชำรุดค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตแปดค่ะ ท่านที่สามนะคะ ดร.นรีพลจันทีในค่ะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญพิเศษโรงเรียนบ้านสุหยอยนะคะ และท่านสุดท้ายค่ะ ดร.ณัฐพลเพชรไปมานะคะ ครูเชี่ยวชาญพิเศษพิเศษกว่าอีหลีนะคะ โรงเรียนบ้านดอยหมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะมาเสวนาในหัวข้อเรื่องนโยบายการยกระดับคุณภาพการศึกษาของไทยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก่อนเลยค่ะ
ครับท่านตัวแทนผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะครับ ท่านตัวแทนผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ แล้วก็ท่านตัวแทนคุณครูนะครับ จาก ผู้สอนในการศึกษาไทยของพวกเรานะครับ กระผมเองนะครับในนามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งได้รับตำแหน่งใหม่มาหมาดๆนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ นะครับของ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของพวกเรานะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าที่ผ่านๆมานะครับ กระทรวงศึกษาธิการของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ด้านตำแหน่งนะครับหน้าที่ต่างๆในกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งตัวผมเองนั้นก็เพิ่งได้รับการเปลี่ยนแปลงมาโดยหมาดๆนะครับ ได้รับตำแหน่ง เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เล็งเห็นถึง ความ ล้าหลังนะครับความ ยังไม่พัฒนาของการศึกษาไทยของพวกเรานะครับซึ่งจะ กล่าวว่าไม่พัฒนาเลยนะครับก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าพวกเรา ในกระทรวงศึกษาธิการนั้นนะครับได้มีหน้าที่พัฒนาให้การศึกษาไทยนะครับดำเนินไปด้วย ความมีประสิทธิภาพนะครับตามบริบทของทุกๆส่วนทุกๆหน่วยงานนะครับแต่ที่ตัวผมเองนั้นได้เล็งเห็น การที่นโยบายนะครับไม่ ดีเท่าที่ควรเพราะว่าขาด ความต่อเนื่องนะครับเพราะว่าทุกท่านก็จะเห็นได้ว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้นมีการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ ในการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ทุกครั้งนั้น รัฐมนตรีก็จะเป็นผู้กำหนดนโยบายต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเหมือนเดิมบ้างและก็แตกต่างไปจากเดิมบ้างนะครับอยู่ที่ทัศนคติหรือว่าภูมิหลังประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ ในนามรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับกระผมก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนโยบาย ซึ่งจะไม่ขอกำหนดนโยบายที่ใหม่ขึ้นมาเองนะครับแต่จะขอนำนโยบายจากรัฐมนตรีคนก่อนๆนะครับมาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับที่พวกเรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับโดยนโยบายเร่งด่วนนะครับเป็นนโยบายเร่งด่วนจริงๆเพราะว่าเราเพิ่งเคาะกันเมื่อ ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมานี้นะครับก็เป็นนโยบายเร่งด่วนที่มีอยู่สาม ข้อหลักๆนะครับสามนโยบายหลักๆนะครับ ซึ่ง ตัวผมเองนั้นในนามกระทรวงศึกษาธิการก็จะให้ ผู้ใช้นโยบายนะครับทุกๆท่านนะครับใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับนโยบายข้อที่หนึ่งก็คือการ ปรับปรุงหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย และทันการเปลี่ยนแปลง ของโลกยุคดิจิตอลครับ เราจะทำอย่างไรให้ ผู้เรียนของเรานะครับมีความรู้มีทักษะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์และที่สำคัญนะครับผู้เรียนของเราจะต้องสามารถดำรงชีวิต ดำเนินชีวิต ประจำวันในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่กำลังเป็นอยู่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนนโยบายข้อที่สองนะครับการพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพของบุคลากรทางการศึกษานะครับซึ่ง หลักๆเองนะครับก็คือครูที่จะเป็นคนใช้ หลักสูตรแล้วก็ใช้กระบวนการเรียนรู้นะครับเพื่อให้ผู้เรียน มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับทำอย่างไรให้บุคลากรนะครับของพวกเรามีความรอบรู้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้หลากหลายนะครับเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลของพวกเรานะครับ และนโยบายข้อที่สามนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือการคืนเวลาสอนให้กับครู คืนครูสู่ชั้นเรียน และก็คืนความรู้สู่ผู้เรียนนะครับซึ่งนโยบายตัวนี้นะครับ ถูกสะท้อนมาจาก ผู้สอนนะครับรวมถึงท่านผู้อำนวยการนะครับทุกภาคส่วนในกระทรวงศึกษาธิการของเรานะครับได้สะท้อนมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับก็เลยนำมาปรับเป็นนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการของพวกเราครับ
ค่ะจากที่ท่านดรตีรพลเทียนไขได้กล่าวมานะคะพูดถึงนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะคะซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนทั้งสามข้อก็จะมี การปรับปรุงหลักสูตรการพัฒนาครูแล้วก็การคืน คืนครูสู่ห้องเรียนนะคะก็อยากจะฟังนโยบาย ของท่าน อุไรพลทางชำรุดนะคะในฐานะที่เป็นผู้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการไปนี้ ว่าเขตแปดของท่านมีนโยบายว่าอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตแปดนะคะเป็นองค์กรมีชีวิต บุคลากรมีจิตเฉลียวฉลาดนะคะมีความสามารถประสานงานให้ความสำคัญในงานบริการ ปฏิบัติงานสู่ความเป็นเลิศนะคะโดยสำนักงานเขตของเรานะคะเป็นสำนักงานเขตที่มีคุณภาพ โรงเรียนมีคุณภาพนะคะและนักเรียนมีคุณภาพนะคะโดยนโยบายของเขตเรานะคะตามที่ได้ หัวข้อคือยกระดับผลสัมฤทธิ์นะคะสำนักงานของเขตของเรานะคะก็มีอยู่สี่ข้อนะคะโดยข้อที่หนึ่งนะคะส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดการศึกษานะคะโดยการจัดการศึกษานั้นจะเป็นการจัดการศึกษาเชิงรุกนะคะทั้งผู้บริหารเองและครูนะคะโดยให้ ผู้บริหารโรงเรียนนะคะเป็นโค้ชให้กับคุณครูนะคะซึ่งคุณครูก็จะไปเป็นโค้ชให้กับนักเรียนนะคะนั่นคือการจัดการศึกษาเชิงรุกนะคะต่อมานะคะข้อสองส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียนนะคะให้มีสมรรถนะตามศักยภาพเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะและทักษะที่จำเป็นต่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะโดยการแข่งขันเนี่ยเราก็จะ ไม่ได้แข่งขันระดับชาติเฉพาะในองค์กรหรือการแข่งขันศิลปหัตถกรรมอย่างเดียวนะคะ เราจะส่งเสริม โรงเรียนหรือนักเรียนของเรานะคะ ให้มีการแข่งขันระดับชาติต่างๆ ทุกการแข่งขันเช่น e-sport อะไรแบบนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะ นโยบายที่สามนะคะ การพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษานะคะ โดยสำนักงานเขตของเรานะคะ ก็ได้มีโครงการหนึ่งครูหนึ่งผลงานนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะสำนักงานเขตได้มีการจัดอบรมครูในด้านเทคโนโลยีนะคะ ให้มีการส่งเสริมการศึกษา เช่นโครงการครูทูเบอร์อย่างนี้นะคะ ให้ครูได้จัดทำวิดีโอเพื่อส่งเสริมให้ นักเรียนนะคะ และนโยบายข้อที่สี่นะคะ การพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาในทุกๆด้านนะคะ และส่งเสริมให้โรงเรียนมีการจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีนะคะ เพื่อให้ทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะจากที่เราฟัง ท่านผู้ที่เป็นผู้กำหนดนโยบายนะคะไปแล้วนะคะเราก็อยากจะฟังนโยบายของผู้อำนวยการแล้วก็ครูนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเด็กมากที่สุดก่อนอื่นก็อยากจะฟังความคิดเห็นหรือนโยบายของท่านดรนรีพลจันทีในนะคะซึ่งเป็นผู้นำนโยบายนี้ลงสู่สถานศึกษาค่ะว่าสถานศึกษาของท่านหรือโรงเรียนบ้านสุหยอยนี่มีนโยบายอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านพิธีกรนะคะก็เรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะในนามของโรงเรียนบ้านสุหยอยของเรานะคะก็ได้นำนโยบายของท่านกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะมาต่อยอดอย่างเช่นการ พัฒนางานหลักสูตรนะคะก็จะเป็นการปรับปรุงหลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่นนะคะมีการสร้างหลักสูตรที่สนองความต้องการของผู้เรียนและก็ท้องถิ่นนะคะเพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงรวมถึงนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตหรือการประกอบอาชีพได้นะคะใน ด้านของการจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะมีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนการพัฒนาเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มีประสิทธิผลสูงกว่าเดิมนะคะรวมถึงเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านั้นนะคะแล้วก็อีก นโยบายอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือในด้านของการพัฒนาครูค่ะก็จะ มีการ ลดนะคะการพัฒนาที่เน้นการอบรมนะคะแต่จะเป็นการพัฒนาครูโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานค่ะก็คือให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้ที่โรงเรียนนะคะโดยจัดการเรียนการสอนการจัดการความรู้ภายในสถานศึกษามีการจัดตั้งเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะแล้วก็นำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการพัฒนานะคะซึ่งก็อาจจะเป็นการพัฒนาแบบระบบออนไลน์นะคะมีการทำหลักสูตรแล้วก็ทำเป็นคลัง หลักสูตรอบรมสำหรับครูผู้สอนได้เข้าไปพัฒนาความรู้ของตนเองนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการคืนครูสู่ห้องเรียนค่ะ ซึ่งก็ จะเป็นการหนุนการลดภาระงานเอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารธุรการชั้นเรียนต่างๆ ที่จากเดิมเราอาจจะใช้วิธีการแบบใช้กระดาษใช้ปากกาอาจจะนำเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือสามารถส่งผู้บริหารก็คือได้ตรวจสอบผ่านแพลตฟอร์มนั้นได้โดยตรงนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการยกเลิกการนอนเวรนะคะ ที่เป็นประเด็นถกเถียงกันนะคะ ก็คือทางโรงเรียนสุยอยของเรานะคะ จะนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะ ก็คือการติดกล้องวงจรปิดนะคะ ให้คุณครูหรือแม้กระทั่งตัวผู้อำนวยการเองได้สามารถช่วยกันเช็คเป็นหูเป็นตาผ่านกล้องวงจรปิดได้ค่ะ แล้วนี่ก็เป็น นโยบายที่ทางโรงเรียนสุยอยของเรานะคะ ได้ นำมาเพื่อที่จะไปพัฒนาโรงเรียนของเราให้มีประสิทธิผลนะคะ นำสู่ห้องเรียนนักเรียนโดยตรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและท่านสุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้เลย ดรณัฐพลเพชรไปมานะคะ ซึ่งเป็นครูเชี่ยวชาญพิเศษและพิเศษกว่าใครๆนะคะ แห่งโรงเรียนบ้านดอยหมง ซึ่งแค่ชื่อโรงเรียนก็น่าสนใจแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปฟังนโยบายของโรงเรียนบ้านดอยหมงกันเลยค่ะว่ามีนโยบายอะไรบ้างค่ะ
ค่ะก็ขอบพระคุณ คุณพิธีกรนะคะแล้วก็ สวัสดีเจ้ากับคุณครูมาจาก ดอยหมงเนาะก็ยังพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยนะคะ ก็ เรียนท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะเกินอีหลีนะแล้วก็ เรียนท่านผอ.เขตแล้วก็ผอ.โรงเรียนสุหย่อยนะจ๊ะชื่อโรงเรียนก็พิสดาร ค่ะก็ดิฉันนะคะก็ เป็นครูตำแหน่งเชี่ยวชาญแล้วก็เชี่ยวชาญพิเศษพิเศษพิเศษนะคะก็คืออยู่มานานแล้วค่ะอยู่บนดอยมานานแล้วก็เห็นปัญหา มากมายนะคะก็เลย วันนี้มามีโอกาสที่ดีนะคะขอบคุณรายการกลมลอกกะลานะคะที่ให้มาได้ร่วมเสวนาเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นนโยบายที่ดีนะคะ ในนามของคุณครูบนดอยเนี่ยก็เห็นนักเรียนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเทคโนโลยีตอนนี้เรามีหัวข้ออยู่ในเกี่ยวกับยุคดิจิทัลใช่ไหมคะและก็ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด แน่นอนค่ะบนดอยก็ยังไม่ค่อยมีเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะก็อยากจะให้มีผู้สนับสนุนนะเจ้าคืนมาบนดอยมาให้การสนับสนุนด้วยทีนี้มาพูดทีละนโยบายที่ตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีได้พูดมาตั้งแต่ต้นนะคะคุณครูเนี่ยก็เห็นว่าโอเคเลยนะคะมีการปรับหลักสูตร ในเรื่องของหลักสูตรให้ทันสมัยไม่ล้าหลังแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ที่อย่างตอนนี้ที่โรงเรียน ดอยหมงนะคะก็มีการเริ่มพาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมาแล้วก็ให้ คุณครูเนี่ยได้อบรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งหลายคนก็ต้องปรับตัวกันอย่างหนักนะคะแต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อนักเรียนของเรานะคะและก็ในส่วนของ หลักสูตรเนี่ย ท่านผู้อำนวยการที่โรงเรียนดอยหมงเนี่ยค่ะก็มีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักสูตรท้องถิ่นเข้ามาคล้ายๆโรงเรียนสุหยอยเลยก็จะมีเกี่ยวกับการ ทำพืช ปลูกพืชสวนต่างๆบนดอยนั่นนะคะก็จะได้มีการผสมผสานทั้งยัง เป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับชุมชนแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งเทคโนโลยีก็คือผสมผสานกันไปคุณครูก็จะพยายามทำแผนแล้วก็จัดการศึกษาให้มันสอดคล้องที่สุดนะเจ้าค่ะและก็ ในส่วนของการพัฒนาคุณครูประสิทธิภาพหรือว่าพาไปอบรมเนี่ยค่ะอันนี้ก็ดีอันนี้โรงเรียนก็มีเยอะเยอะอบรมหลายหลายจ้ะและแต่แต่คือดีอย่างหนึ่งที่ผู้อำนวยการยังเห็นว่าเอออบรมที่ไม่ใช่วันสอนจ้ะก็คือยังให้ อบรมวันหยุดจะไม่กระทบการเรียนนักเรียนแต่มันก็ยังมีอีกอีกแง่หนึ่งว่าอ้าวแล้วคุณครูจะพักผ่อนตอนไหนนะคะก็ก็ยังมีประเด็นกันในโรงเรียนนิดหน่อยแต่ก็ยังถือว่าเป็นจุดการจุดเริ่มต้นที่ดีที่คุณครูจะได้พัฒนาศักยภาพเจ้าของนะคะและก็ นโยบายที่สามก็คือการ การการคืนครูสู่ชั้นเรียนอันนี้นี่นะก็คือ ยังไงล่ะเหมือนจะย้อนแย้งนะหลักสูตรของประเทศไทยเนี่ยเรามีเนื้อหาเยอะเลยแต่ว่าก็มีการอบรมให้ครูเยอะเหมือนกันภาระหน้าที่ก็เยอะ แต่ว่าคุณครูก็ต้องทำให้ได้ใช่ไหมคุณครูทุกคนต้องทำได้ใช่ไหมคะเออนะคะทีนี้ จะคืนครูสู่ชั้นเรียนยังไงตอนเนี้ยผอ.ที่โรงเรียนดอยหมงเนี่ยก็เริ่มมีแนวทางว่าโอเคจะอบรมก็อบรมแค่เสาร์อาทิตย์อ่าอบรมแค่วันปิดเทอมในชั้นเรียนเนี่ยก็ให้ครูไปจัดการให้เต็มที่อันเนี้ยคุณครูก็เห็นแนวทางและมันก็ดีแล้วก็เชื่อว่าจะพัฒนากันต่อไป นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะจากนโยบายตั้งแต่เขตพื้นที่การศึกษาระดับสถานศึกษารวมถึงตัวคุณครูนะคะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับก็ขอขอบคุณนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ทางรายการ กบนอกกะลานะครับที่ ได้ทำให้ กระทรวงศึกษาธิการเองได้รับทราบปัญหานะครับหรือข้อเสนอแนะจากหลายๆภาคส่วนนะครับ จากที่ผ่านๆมาตัวผมเองนั้นก็ได้รับฟังข้อเสนอแนะจาก ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับรวมถึงสถานศึกษาต่างๆนะครับแต่ก็ต้องขอ ขอบคุณขอบใจนะครับคุณครูที่มาจากโรงเรียน ดอยหงนะครับ ผมก็ คาดเดาว่าจะน่าจะอยู่ในดง นะครับก็ ก็ขอบคุณนะครับท่านที่ได้สะท้อนถึงข้อจำกัดบางอย่างนะครับในสถานศึกษาของท่านนะครับซึ่งตัวผมเองอาจจะไม่ทราบมาก่อนหรือว่าท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนั้นก็อาจจะไม่ทราบมาก่อนนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะรับฟังปัญหานะครับหรือข้อเสนอแนะที่ทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะครับได้เสนอแนะให้แก่ กระทรวงศึกษาธิการของเรานะครับก็จะนำไปเข้าสู่วาระการประชุมนะครับแล้วก็ปรึกษาหารือกันในกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็จะทำการจัดทำนโยบายที่ตอบโจทย์ปัญหาหลายๆอย่างที่ ทุกๆท่านได้ ให้ข้อเสนอแนะมานะครับและสุดท้ายนี้นะครับกับผมก็ ขอขอบคุณนะครับท่าน ผู้บริหารการศึกษานะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูนะครับรวมถึง ทุกท่านที่อยู่ในวงการศึกษานะครับทั้งที่รับชมอยู่ทางบ้านและในห้องส่งแห่งนี้นะครับกับผมเองก็ ขอบคุณทุกท่านที่เป็น กำลังแรง กายแรงใจหลักนะครับที่จะพัฒนาให้การศึกษาไทยของเรานั้นเจริญก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับ ตัวผมเองนั้นก็จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ผลักดันนะครับให้การศึกษาของไทยนั้น พัฒนาไปในทางที่ดีต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ค่ะจากที่ฟังนโยบายและข้อเสนอแนะของทั้งสี่ท่านนะคะต่างก็ต้องการขับเคลื่อนการศึกษาของไทยนะคะโดยการพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะโดยการพัฒนาครูให้เป็นครูที่เก่งนะคะเพื่อที่จะไปพัฒนาเด็กไทยให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะต่างๆมีที่สามารถอยู่ในสังคมในปัจจุบันได้อย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับบทกลอนดังต่อไปนี้นะคะ การศึกษาเป็นพื้นฐานของชีวิตการศึกษาเน้นความคิดมีเหตุผลการศึกษาพัฒนาค่าของคนการศึกษาเริ่มฝึกฝนคนให้ดีการศึกษาต้องศึกษาอย่าหยุดยั้งการศึกษาต้องปลูกฝังเรื่องศักดิ์ศรีการศึกษาต้องปลูกฝังไร้ราคีการศึกษาต้องมุ่งที่ความเป็นคนการศึกษาต้องใฝ่หาความถูกต้องการศึกษาพึ่งหมายปองบุญกุศลการศึกษาต้องสำนึกฝึกที่ตนการศึกษาต้องหลุดพ้นอเวจีออวิชชาค่ะขอประทาน มันเป็นมุกนะคะ อ่ารายการกบนอกกระดาษของพวกเราก็ขอจบกัน ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ